สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญทวิล่าเนาะ ก็มาอธิบาย quest กิจกรรมอีกนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าอธิบายไม่ละเอียดเนาะมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะมี quest ให้ทำรับดาวนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปแลกของนั่นเองนะครับต่างๆนานาในนี้เนาะก็เข้ามาที่ภารกิจตรงนี้นะครับ ล่าสมบัตินะครับอาจจะเป็นล่าสมบัติในวาไรตี้เนาะก็เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็เข้ามาที่สมบัติวาไรตี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ล่าแต่ตรงเนี้ยมันทำยากนะครับอันนี้ผมแค่เดานะว่าจะใช่หรือเปล่านะฮะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งแล้วเนาะ quest นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับผมยี่สิบครั้งก็คือเรียกนะครับกดที่ไข่นะครับสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับสุ่มแบบใช้เพชรนะครับแนะนำว่า แนะนำว่าเสียเพชรแน่นอนนะฮะแต่ถ้าไม่อยากเสียก็ไม่ต้องทำนะฮะ <laughs> โอเคเนาะ ผมเรียกไปสองครั้งนะครับมันเป็นไข่ฟรีนะแล้วก็ login เจ็ดวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฆ่าคู่ต่อสู้นะครับสามสิบครั้งในส่วนตรงเนี้ยเห็นบอกว่ารับดาวกันไม่ได้นะอาจจะเป็น quest bug นะครับแบบ ทำ quest เสร็จแล้วแต่ว่ารับดาวไม่ได้นะครับ แล้วก็ล้างสำเนาผู้เล่นนี่ก็คือ ไปเล่นจัดทีมเดินทางไกลกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ถุงอ่าถอดไม่ใช่ถุงนะฮะถอด คริสตัลนะครับห้าสิบครั้งก็คือเข้ามาที่ตรง พลอยล้ำลึกนะครับแล้วก็สลายคริสตัลตรงนี้นะครับหรือว่าชุบนะครับไม่แน่ใจว่าอันไหนนะฮะแต่อาจจะสลายนะครับสลายคริสตัลเนาะ โอเคนะครับ quest ก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะรีบทำนะครับแล้วก็ เอาให้มันเสร็จนะครับก่อนที่จะรับได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เหมือน quest bug นะเห็นรับกันไม่ได้นะครับผม แล้วก็ quest ตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ให้แลกของเนาะก็ drop นะครับตามด่านต่อสู้หรือว่าจะทีมเดินทางไกลนะครับผมโอเคเนาะก็อย่าลืมไปทำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับคลิปที่ลงอ่า <laughs> ก่อนหน้านี้ก็อธิบายกิจกรรมพวกนี้ไปแล้วแหละนะครับนะพวกนี้นะครับอธิบายไปหมดนะครับว่าเติมยังไงนะครับไม่ใช่ว่าเติมยังไงเติมแล้วมันจะคุ้มไหมนะฮะนี่ก็คุ้มอยู่นะถ้าเติมตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่ามีเติมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเนาะของรางวัลก็แตกต่างกันนะครับนี่นะครับเป็นของที่เราจะต้องใช้นะครับแล้วก็ถ้าเติมมาสุดท้ายเนี่ยก็ สามพันห้าสิบ บาทนะครับจะได้รับ รูปลักษณ์ของปืนไอออนนะครับ ชื่อมันชื่อใหม่ก็ฮิกโบซอนนะครับผมก็ใช้ได้นะสวยนะฮะใครที่มีก็ผมว่าเป็นสายเติมแน่นอน <laughs> โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ